นี่ หนึ่งชาวบ้านจะเบาจัดทางข้าวบ้านจะก้าวไปได้ป่าลง เออเรียบเร็ว ว่าไปถึงมาจะเก้าเรื่อยเวลาอะไรนี่ เวลานี้ ป่าลง
แม่แม่โมจะเข้ามา
มาเรื่องมันมันเป็นใจเราเลวต้องรู้เลวอย่าเป็นป่าลง จะเบาเมา ทำหน้ารถมาเลย แหว่งน้อย แต่จะว่าไปตั้งกันมากกันนะโอ้โห ไม่กระบุก มันทราบเลยว่าโลที่อะไรเนี่ย อำเภออำเภอได้สอง
ตรงนะทางท่าตรง
ไม่แต่ว่าไม่ ไม่จอดได้มาจอดแต่มันรถเดียวกันไปหน่วยที่หน่วยนะแต่เจ็ดชั่วโมง ที่ก็ไปรถเจ็ดชั่วโมง แต่ว่าอย่าจอดหมานะจอดจะเป็นมันอย่างนี้
ทักทายเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ ตะกร้อโนเนมครับนำท่านมาอยู่ที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดครับ เหลี่ยมนี้นะครับชิตภูพานนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีกับ พี่แว่นสวนผักนะครับ
หัวคอยกันเลย เรื่องที่
เช็คสัญญาณเสียงนะครับตอนนี้ใช้ระบบบลูทูธนะครับ
เยอะกว่าสาย
เอ่อใครเอ่ย
และที่
เข้ามาชม
ยอมรับเลย
เสียงเป็นยังไงบ้างครับแจ้งทีนะครับแจ้งแอดมินด้วยนะครับภาพไกลไปบอกได้นะครับซูมได้นะครับ
ก็เราได้ ตีหัวก็แบบว่าไม่มีใส่เน็ตเลยเก่งหมดเลย แต่ว่าไอ้ไอ้นี่โอเคอยู่แต่ว่าบางวันนั้น
เอาแบบไม่เห็นเส้นหลังจะดีกว่าไหมครับเพราะว่าภาพจะได้เข้าไปใกล้เห็นนักกีฬาชัดเจนขึ้นนะครับ แต่ว่าให้แอดมิน อ๋อเขามีกล้องอยู่แล้วเนาะ เอาละครับลูกแรกชิดภูพานได้เสิร์ฟครับเริ่มเกมมาแล้วนะครับโอ้โหหม่งครับ
ผมว่าหน้าข้ามที่ ยังไม่ก็ได้ ผมว่าต้องทำหน้าข้ามได้อย่าง
ระบบเสียงเป็นยังไงบ้างครับดังชัดเจนหรือว่าเบาไปครับแจ้งแอดมินนิดนึงครับ ศูนย์ศูนย์ครับ มาขวาชิดภูพานโอ้โหแตกง่ายเกินไป
ไม่ก็ว่ากับกับแพ้แพ้ได้แต่กับพวกไม่ได้หรอก แต่กับพวก
หนึ่งต่อศูนย์แล้วครับเสียแว่นขึ้นนำ จี้มาขวาเท้าไม่ถนัดอย่างเดียวเลยครับชิดภูพาน ไม่เอาหัวมุดนะครับรอราคาหรือเปล่าครับ เปลี่ยนส่งนะครับศูนย์ต่อสองครับ ศูนย์ต่อสองครับเก็บเสิร์ฟชิดภูพานจี้ไปหน้าขวาโอ้สวนมาทีเดียวครับชิดภูพานเปิดหัว
แล้วพวกคุณเสียเบีย
ตีหยอดครับเสียแว่น โอ้โหแปรลั่นมาครับออครับเอาละครับแต้มแรกของชิดภูพาน
สามสองลง มึงมารู้ต่อใช่ไหม
หนึ่งต่อสองครับ เสิร์ฟโยงไว้ครับเสียแว่นเปิดหัว ลากเข้ามาตีหัวชิดภูพาน ไม่ทันครับลูกนี้
แต่รู้ครับพูดอย่างเดียว ใช่ป่ะ
สองต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟหยอดมาชิดภูพาน โรยเข้าไปตีหัว โอ้โหสวนมาอีกแล้วครับ ลากไปใหม่ครับ ตีหัวหยอดอ้าวหลังเท้าโอ้โห
สามสอง
ตามนึ่งเลยนี่
จับนึกไปเอาแพงเลย
หนึ่งต่อสองครับ โยงหลังไปเอ้าเสียแว่น ต้องแก้ไขมาครับแปมาชิดภูพานรับหัว ลากเข้าไปห่างนิดนึงฮะ ไม่ข้ามครับ เปลี่ยนทรงครับ
ได้รอ ไม่ไม่ผมผมเล่นสนุกสนุก
สองต่อหนึ่งครับชิดภูพาน ลำเลียงเข้าไปครับ ตีหัวไม่ข้ามอีกครับ
และจะดูได้เลยเล่น แต่เตี้ยเป็นเองเล่นมาเลย เขารู้จักกัน
สามต่อหนึ่งครับเสียแว่นขึ้นนำ
ตัวอยู่เลย
ขวามาครับชิดภูพาน โอ้โหต้องแก้ไขครับลูกนี้แปไปข้างหลังครับเสียแว่นจับหัว ลากเข้ามา ขวาโอ้โหไปอีกหนึ่งแต้มครับ
แพ้ได้ แพ้แพ้ที่ว่าได้พี่เลยไปตัวไหว ตัวสาดูจับร่องเขาเขา
ตัดขวามาครับชิด ล็อกหัว ไปเอ้าหลังเท้ามาแล้วครับ เปิดเข้าไปลากเข้าไป ห่างครับ แก้หัวไปไปข้างหลังแล้วครับเสียแว่นลำเลียงมาครับ ขวาโอ้โหชิดภูพานไปทีเดียวเสียแว่นลำเลียงมาใหม่ โอ้โหปาดลงไปครับ เอาเราขยับไปอีกหนึ่งแต้มครับ
ไม่ได้นะ เออแต่ไปเนี่ยอย่างนี้แต่แต่บุกก้าไปขึ้นเร็ว ก้าไปขึ้นเลยกัน
ฟังแต้มกรรมการนิดนึง จะล็อกอยู่หรือเปล่าครับห้าต่อหนึ่งครับ ตัดขวาอีกแล้วครับชิดเปิดหัวลากเข้าไป โอ้ยตีเหลี่ยมครับลูกนี้ เสียงเบาไปแจ้งแอดมินด้วยนะครับ วันนี้ครับทีมงานประเวศครับมาหลายคนครับ หนึ่งต่อห้าครับ อ๋อเสียแว่นรับหัว โอ้โหหม่งจี้มาแต่ทางขวาครับ ไม่เป็นแต้มนะครับชิดภูพานครับ เกมเสิร์ฟหลายครั้งครับ ห้าต่อหนึ่งครับเสียแว่นเสิร์ฟ ตัดซ้ายบ้างครับ ชิดภูพาน ลำเลียงเข้าไปครับ ตีหัวครับ โอ้เออเออ สั่นมาสั่น หนึ่งต่อห้าครับเสียแว่นแก้ไขมาครับปาดยาวๆมาครับ ชิดภูพานลากเข้าไปมงออกไปไหนครับโอ้โหมงเหลี่ยมหนีครับ โอ้โห ห้าต่อหนึ่งครับ ตัดหน้าขวามาอีกแล้วครับชิดภูพานโอ้โหแปรลั่นไปครับเสียแว่นต้องลำเลียงมาครับได้ไหมตีโอ้โหเอาครับ เกมสิบสามนะครับแต่ก็ยังไม่เปลี่ยนฝั่งนะครับ หกต่อหนึ่งครับ หกต่อหนึ่งครับ ชิดเปิดหัว โอ้โหล้นไปครับตรงนี้ ต้องดูเกมเสิร์ฟครับยังไม่เป็นแต้มครับสำหรับชิดภูพานครับได้มาแต้มเดียว หนึ่งต่อหกครับ ไล่ขวาไปครับ แว่นเปิดหัว แก้ไขมายาวๆชิดภูพานจับได้เป็นแต้มไหม ตีไม่ข้ามอีกแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นครับสำหรับชิดภูพาน ดูกันไปยาวๆครับเกมสิบสาม หกต่อหนึ่งครับเสิร์ฟใต้ขวามาชิดภูพานเปิดหัวเอาจะลาก โอ้โหจะลากซันแบ็คครับพลาดปาดเลยครับโอ้โหเสียแว่น อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นขบวนเลยครับสำหรับชิดภูพานครับ เปลี่ยนฝั่งครับ
ถ้าเบิ้งไฟ
เจ็ดต่อหนึ่ง
รอดูผมนี่มุน ระวังหลังเท้ากับเปียร่างข้ามปี เข้าหลังเท้าอย่างเดียวของผมเปียร่างข้ามปี
จะแก้เกมยังไงครับสำหรับชิดภูพานจะกลับมาได้หรือเปล่าครับ โอ้ ฝั่งนี้ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เจ็ดต่อหนึ่งครับเกมเสิร์ฟแว่นสวนผัก ชิดภูพานลำเลียงมาปาดแล้วครับติดหัวเอาแล้วครับ เอาติดหัวพิชิตภูพานลากเข้ามาครับ โอ้โห หนึ่งต่อเจ็ดครับ ตัดหน้าซ้ายบ้างครับ แว่นยังได้ครับ โอ้โหมีเขี่ยครับ เจ็ดต่อหนึ่งครับ หน้าซ้ายโอ้โหชิดภูพานเสียอีกแล้วครับ แปดต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟไปครับ แต่ก็ดีครับโอ้โหลงเส้นหลังครับ หนีออกไปหนึ่งแต้มครับเก้าต่อหนึ่งครับ ไปกันใหญ่แล้วครับ เก้าต่อหนึ่งครับ ตาขวาเอาซ้ายรับ ลากเข้ามา ปาดฟาวอีกแล้วครับชิดภูพาน ไปทำอะไรมาครับ โอ้
เหมือนแรงไม่มีเลย
เหมือนไม่มีแรงเลยครับ เหลืออีกสามแต้มเกมครับฝั่งนี้สิบต่อหนึ่งครับโอ้โห อ้าวเปิดหัว เอาไปอีกแล้วครับ โอ้โห ต้องล็อกสองร้อยแล้วครับแบบนี้ อ้าวหลุดอีกแล้วครับ อ้าวลั่นมาครับกลายเป็นดีครับ หนึ่งต่อสิบเอ็ดครับโอ้โห อีแว่นหลุด เอาแล้วครับ แต้มสองมาแล้วครับชิดภูพาน สองต่อสิบเอ็ดครับ เสิร์ฟออกครับเมตรหนึ่งครับออกข้างครับโอ้โห แต่ก็ดีครับ ไม่ได้รับเลยครับลูกนี้ เหลือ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 สิบห้าไป สิบห้าไปร้อย โอ้เกมครับได้แต้มเดียวครับชิดภูพาน โอ้ขอแก้นะครับ
เอา อาได้ลง ต่อตุ่มไม่อ่ะอาได้ลง ตุ่มไม่ โอ้เอ๊ะเฟสที่สอง เฟสที่สอง
แก้เปล่าอ่ะ ฮะเอาแก้ไหม คัปเปอร์คัปเปอร์ไปถามหน่อยผมจะได้ตัดคลิปถ้าไม่แก้ผมจะได้ตัดคลิปถามไปหน่อยถามชิดเลย ต้องขอแก้นะครับ โอ้ได้แต้มเดียวครับข้องใจตัวเองครับสำหรับชิดภูพาน
มีตัวราคาสี่สี่หนึ่งก็ร้อยหนึ่ง เอาทับหนึ่งตัวตอนน้ำแปดเนี่ย แปดตอนหนึ่งมีตัวสี่หนึ่งก็ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวดูกันยาวต่อไปเลยนะครับ
ป่วยเร็ว เล่นได้สักทีเดียวเอาไปอยู่อ่ะ
เดี๋ยวตัดคลิปก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยชมใหม่นะครับ มันจะยาวเกินไปครับ